สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยแล้วนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ สวัสดี เพื่อนที่ชอบสะสมทุกท่านเลยนะคะ พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาในเรื่องของเหรียญนะคะ เหรียญสะสม เหรียญหายาก เหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาเก็บสะสมเหรียญ10 บาทที่มีการใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 นะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ ที่ชวนให้เพื่อนๆสะสมเพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะว่าเหรียญพอปีพ.ศ. 2551 นะคะ จะมี สองแบบนะคะ จะมีแบบพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กนะคะ แบบพระเศียรเล็กก็จะเป็นรุ่นเก่านะคะ แล้วก็ พระเศียรใหญ่ก็จะเป็น เหรียญรุ่นใหม่นะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ เหรียญ10 บาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะคะ สีขาวและสีทองนะคะ ชนิดราคา10 บาทนะคะ ตรงกลางก็ไม่มีรูนะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับ เรียบนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ เพื่อนๆ ลวดลายของเหรียญก็ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ทรง เครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะคะ ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในวงขอบเหรียญด้าน ขวานะคะ ก็จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านชายก็จะมี ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ เรามาดูข้อมูลด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะคะ กลางเหรียญก็จะมีรูปพระปรางนะคะ วัดอรุณราชวรารามนะคะ ภายในวงขอบเหรียญ เบื้องบนมีอักษรเบลนะคะ ซึ่งมีความหมายบอกคำราคาว่า10 บาทนะคะ แล้วก็เบื้องล่างก็มีเลขบอกราคา10 บาทนะคะ ก็จะมีด้านขวาก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ ด้านซ้ายก็จะ เป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญพ.ศ. 2551 นะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ ข้อมูลก็จะเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นปีที่เปลี่ยนแปลงภาษาที่สลักบนเหรียญด้านหัวเป็นรูปพระเศียร จากรูปพระเศียรเล็กก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะคะ เพื่อนๆ ปีพ.ศ.เดียวกันนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ สะสมได้สะสมเลยนะคะ นักสะสมก็จะสะสมคู่กันนะคะ พระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะคะ แบบ คู่กันแบบที่พี่จอยจัดไว้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ มีการซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ 65 บาทนะคะ เพื่อนๆ เก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ เก็บไว้อนาคตจะมีราคาแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเก็บต้องเก็บคู่กันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เก็บคู่กันคือเก็บคู่กับพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ เก็บไว้เยอะพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าพระเศียรใหญ่มีการผลิตน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าพระเศียรเล็กนะคะ เพื่อนๆ พระเศียรเล็กก็จะได้หาจะหาง่ายกว่านะคะ สำหรับพระเศียรใหญ่หายากหน่อยนะคะ เพื่อนๆหาเจอก็เอาไว้เก็บไว้คู่กันเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บมากนะคะ เก็บไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ เก็บไว้คู่สองคู่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็มีข้อมูลคร่าวๆเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่จอยด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูล ในการติดตามรับชมข้อมูลต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ